คลิปนี้จะพามาล้างตู้แอร์และเปลี่ยนตู้แอร์รถบรรทุกกัน อย่างในคลิปก็จะเป็นตัว Isuzu แล้วก็ตัว HINO VICTOR อันดับแรกเนี่ยเราก็จะรื้อคอนโซลรถออกมาก่อน อย่างที่เคยบอกไปแล้วนะคะ ว่าการรื้อคอนโซลรถเนี่ยต้องใช้ช่างที่ชำนาญการนะ ถ้าไม่อยากมีปัญหาทีหลัง พอรื้อเสร็จออกมาแล้วเนี่ยก็จะมาทำการแยกชิ้นส่วนตามคลิปเลย แยกทุกชิ้นส่วนเนี่ยก่อนจะไปล้างก็คือต้องดูด้วยนะว่ามีสายไฟอันไหนที่โดนน้ำไม่ได้หรือเปล่า แล้วนี่ก็คือตู้ที่จะนำไปล้างค่ะ บอกเลยว่าสภาพก็คือเขรอะกรังไม่ไหวแล้ว แบบไม่ล้างไม่ได้แล้วจริง ๆ การล้างของร้านเนี่ยจะใช้น้ำยาสำหรับล้างตู้แอร์โดยเฉพาะ และน้ำยาตัวนี้จะไม่กัดอลูมิเนียมของตู้แอร์ดำนะ แต่จะทำให้อลูมิเนียมเนี่ยขาวใสขึ้น แล้วก็ดันสิ่งสกปรกเนี่ยออกมาพร้อมกับฟอง และถ้าฉีดน้ำยาไปครั้งแรกแล้วล้างออกมายังไม่พอใจก็สามารถฉีดซ้ำๆล้างซ้ำๆจนกว่าเราจะพอใจได้เลย จนกว่าอลูมิเนียมจะขาวใสแบบในคลิปได้เลย การล้างที่ใช้แรงฉีดน้ำแรงๆเนี่ยก็ต้องระวังแผงแอร์ลมด้วยนะ ล้างแผงแอร์เสร็จก็มาล้างชิ้นส่วนอื่นๆต่อรวมถึง blower แอร์ด้วย blower แอร์เนี่ยก่อนจะล้างอยากจะบอกเลยว่ามันต้องล้างแค่ใบตรงตัวใบพัดเนาะไม่สามารถล้างมอเตอร์ได้นะคะ และเราก็มาล้างวาล์วแอร์กันก็คือง่ายๆเหมือนเดิมเลยฉีดน้ำยาล้างออกจบเลย ถ้ายังไม่ขาวฉีดอีกรอบล้างได้จบนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาประกอบกลับเข้าไปนะคะ เหมือนตอนที่เราเอามาแกะรอบแรกเนาะอันนี้ก็คือตัวแอร์ที่เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่นะแล้วก็มาประกอบกลับให้มันเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราเอามาเลย พอประกอบทุกชิ้นส่วนเข้าไปด้วยกันเหมือนเดิมแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปประกอบใส่รถกันต่อ หรือออกมาแบบไหนเนี่ยต้องใส่กลับไปเหมือนเดิมนะคะ จะไปเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้นะ พอประกอบในส่วนของตู้แอร์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยน dryer แล้วก็ vacuum เติมน้ำยาแอร์และ dryer เนี่ยจะต้องเปลี่ยนทุกครั้งที่ล้างตู้หรือถอดตู้ออกไปนะคะ เพราะ dryer ตัวนี้จะทำหน้าที่กรองสิ่งสกปรกแล้วก็ดูดซับความชื้น พอเราถอดตู้ออกไปเนี่ยอากาศข้างนอกมันก็จะวิ่งเข้าไปในระบบแอร์ทำให้ dryer เนี่ยดูดซับความชื้นจนอิ่มตัว คือถ้ามันไม่เปลี่ยน dryer ตัวเดิมก็จะทำหน้าที่แค่กรองสิ่งสกปรกแต่ว่าไม่ดูดซับความชื้น และสุดท้ายค่ะแล้วก็คือการ vacuum เติมน้ำยาแอร์ vacuum เนี่ยก็คือการดูดอากาศแล้วก็ความชื้นก่อนเติมน้ำยาแอร์เพื่อไม่ให้ในระบบเนี่ยมีน้ำหรือความชื้นที่ก่อตัวเป็นน้ำไปขวางทางเดินเวลาเราเติมน้ำยาแอร์ลงเข้าไปค่ะ หรือว่าการที่แบบปล่อยไม่เอาความชื้นออกเนี่ยไอตัวน้ำมันก็จะไปผสมกับน้ำยาแอร์แล้วมันก็จะกลายเป็นกรดกัดท่อแอร์ด้วย